เอา dark กูเอา dark
อาร์ตหาอะไรอ่ะ
เสื้อ
ตรงนี้ป่ะครับ
โอ้ย
ใจเย็น bro เรื่องแค่เนี้ย
ลองนี่ไฟไลน์ซักผ้า Happiness Pink Shine คราบหนักก็จัดได้
หรือถ้าเสื้อสี colorful ก็ต้อง Fineline ซักผ้า Happiness Pink Violet
แล้วถ้าอยากให้เสื้อขาว shine bright เจอนี่ไฟไลน์ซักผ้า Happiness Crystal Bright เพิ่มความหอมให้ชาร์จคู่กับไฟไลน์ปรับผ้านุ่มเข้มข้น Happiness Series
จัดเลยดิ
Happy to shine สะอาดหอมก็พร้อม Happy to shine Happiness Happy to shine because of you We happy to shine
โหสะอาดเหมือนใหม่เลยอะ
ไม่เหลือคราบคาใจเลยดิ
อืม
สะอาดสดใสนุ่มหอมพร้อมใช้ Fineline Happiness Series
จำได้ดิ
คุณดูคอมเมนต์
พี่มือสูเป็นถังลูลูที่หล่อที่สุดเลยเนี่ย
แต่เหงื่อออกเยอะเป็นถังหูลู่อย่างเงี้ยบางทีมันก็แอบไม่เซลล์อะ
เฮ้ย ถึงเหงื่อจะเยอะก็มั่นใจได้ด้วย
สามความหอมไร้กลิ่นอับจากไฟไลน์ปรับผ้านุ่มเข้มข้น Happiness Series
หอม หวาน ละมุน แบบ Sweetie Pink
หอมผ่อนคลายสบายๆ แบบ Dreaming Kiss หรือหอมสดใสแบบ Peach Blossom
แท็กทีมความมั่นใจใช้คู่กับ Fineline ซักผ้า Happiness Series
Happy to shine สะอาดหอมก็พร้อม Happy to shine Fineline Happiness Happy to shine because of you We happy to shine
อืมทั้งหอมทั้งนุ่ม
ยิ่งขยับยิ่งหอมฟุ้งไปเลย
สะอาดสดใสนุ่มหอมพร้อมใช้ Fineline Happiness Series เย้
พี่ไทยพี่ไทย ขอยืมน้องหน่อยดิ ผมว่าเราน่าต้องซักน้องแบบด่วนๆแล้วล่ะ
ทำนองมันซี่ขึ้นมา
ไม่ต้องห่วงเพราะมีนี่ คู่คอมโบ Fineline Happiness Series
ซักสะอาดวิ่งวับกับไฟไลน์ซักผ้า Happiness Bling Violet
แล้วยังหอมนานหน้าก่อน ด้วยไฟไลน์ปรับผ้านุ่มเข้มข้น Happiness Dreaming Kiss
คู่คอมโบสะอาดหอมพร้อมลุย
ถ้างั้น ผมพร้อมแล้วครับ
Happy to shine สะอาดหอมก็พร้อม Happy to shine Fineline Happiness Happy to shine because of you We happy to shine
อืมทั้งสะอาดทั้งหอม
หน้าฟัดกว่าเดิมอีก สะอาดสดใสนุ่มหอมพร้อมใช้ Fineline Happiness Series เย้